สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สภาความคิดวันนี้ผมชาญวิทย์ อลามฤทธิ์ดำเนินรายการ สภาความคิด FM หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพลงเข้ารายการวันนี้ อีกไม่นาน นานแค่ไหน Getsunova การ เลือก สมาชิกวุฒิสภาโดยวิธีที่แปลกใหม่ในระดับโลก ก็ผ่านไปแล้วนะครับจากอำเภอ จังหวัดและมาถึงประเทศ จากวันพุธที่ผ่านมาซึ่งมาเสร็จเอาเกือบจะสว่างของ วันพฤหัสเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องนี้ก็เป็น มรดกอันหนึ่ง จากรัฐธรรมนูญ ที่ร่างออกมา โดย คณะผู้ยึดอำนาจ รัฐประหารและต่อมาก็ร่างรัฐธรรมนูญ การเลือก การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญอย่างที่ว่านี้ ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน การยึดโยงกับประชาชนค่อนข้างจะเล็กและบางนะครับ ต้องไป เสียเงินยื่นสมัคร ตามที่เข้าใจว่าตัวเองน่าจะอยู่สังกัดในกลุ่มอาชีพไหน ซึ่งรวมแล้วทั้งประเทศที่สมัครกันมา ก็มีเพียง สี่หมื่น กว่าคนไม่ถึง ห้าหมื่น คน ทั้งๆที่ เคยตั้งเป้าคิดกันไว้ว่าน่าจะมีผู้สมัคร ถึงระดับแสนคน พอเริ่มมีการเลือกจริงๆแล้วต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันสมัครด้วยซ้ำนะครับ ก็จะสะท้อนให้เห็นได้ว่า ส่วนหนึ่งนั้น อาจจะไม่ค่อยได้มีเจตจำนงทางการเมืองที่ตัวเองจะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นผู้ตรวจสอบอย่างสมาชิกวุฒิสภา แต่มีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่อาจจะเห็นได้ชัดว่า เป็นการ จัดหาคนมาสมัครเมื่อวันพุธวันพฤหัสที่ผ่านมาก็ยิ่งเห็นได้ชัดนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ประชาชนจะตื่นรู้ จาก ลักษณะการเมืองแบบนี้ได้อย่างไรว่าที่เขากำลังทำกันอยู่นี้ ใครบ้างที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆ และใครบ้างที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองหรือว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือสังคมนะครับ การที่มีผู้ที่ช่วย ในการจะติดตามเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ลอ หรือ วี Watch แล้วก็มีความพยายามจะเสนอให้ภาคประชาสังคมนั้น ลงมาช่วยกันเลือก ยอมที่จะเสียเงินที่จะสมัครแล้วมาช่วยกันเลือก ก็ดูว่าจะทำให้เกิดการตื่นตัวที่กว้างขวางพอสมควรนะครับ แม้ว่าถึงที่สุดถ้าเอาผลเฉพาะเรื่อง เลือกกันได้มากน้อยเท่าไหร่นั้นก็อาจจะดูว่า ได้เพียงไม่กี่คนที่มีความคิดจากการที่มาสมัครเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ตรงนี้นี่เองก็สะท้อนให้เห็นว่า การเมืองที่เราเป็นอยู่นั้นยังเป็นอย่างไรอยู่ และอย่างเราเองจะต้องมีความใฝ่ฝันที่เราจะไปให้พ้นจากการเมืองแบบเก่าได้ อย่างจริงจังได้ยังไงขึ้น เฉพาะหน้านี้ถ้าเรื่องของการเลือก สมาชิกวุฒิสภา ไม่โดนคว่ำโต๊ะ ไม่โดนคว่ำบาตร บางคนที่ได้เป็นว่าที่สวในขณะนี้ คงจะต้องรับบทหนักเยอะนะครับ ที่จะช่วยผลักดันการเปลี่ยนแปลงของสังคมการเมืองตามความคาดหวัง ของสังคมที่น่าจะดีกว่านี้ ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่านี้ เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า สิ่งที่สะท้อนออกมาจากการตรวจสอบของ ไอ ลอ ของ วี Watch ของเครือข่ายภาคประชาสังคม ในการติดตามตรวจสอบการเลือกสวครั้งนี้ จะสร้างผลให้เกิด จิตสำนึกทางการเมืองความตื่นตัวทางการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ได้มากน้อยขนาดไหน นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ยังเป็นความหวังได้ของสังคมในยุคสมัยนี้ และอาจจะถือว่าเป็นการสั่งสม ชัยชนะได้หรือไม่นั่นอยู่ที่เราจะต้องติดตาม และก็พิจารณากันต่อเนื่องไปด้วยนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงประชารัฐพัฒนาชาติ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ช่วงนี้สภาความคิดจะได้สนทนาในประเด็น ปลาส้มแบรนด์สุขหล่ำของดีบ้านห้วยหมากหล่ำจังหวัดอุดรธานี เรียนเชิญคุณกมลชนกช่วยนา ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านห้วยหมากหล่ำจังหวัดอุดรธานี สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณกมลชนกครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องของการทำกลุ่มพัฒนาอาชีพของบ้านห้วยหมากหล่ำนี่เริ่มมายังไงครับคุณกมลชนกครับ
ค่ะ ก็เริ่มจากการที่ทางไปรษณีย์นะคะ มาจัดตั้งสร้างโรงเรียนตชดไปรษณีย์ไทยบ้านห้วยหมากหล่ำนะคะ
คือที่หมู่บ้านนี้อยู่ในพื้นที่ชายแดนใช่ไหมครับ
แล้วก็เข้ามา มันเป็นหมู่บ้านติดเขาค่ะ
อ๋อครับ
พอพอเข้ามาสร้างโรงเรียนนะคะ ก็เลยเข้ามาในชุมชนนะคะ เข้ามาเห็นในชุมชนว่า ก็เข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าในชุมชนมีอาชีพอะไรค่ะ
ฮะ
ในชุมชนไม่มีอาชีพทำกินเลยค่ะ ไม่มีที่ดินทำกินนะคะ เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ อยู่ตีนเขา ทางไปรษณีย์ก็เลยถามว่าอยากมีอาชีพเสริมไหม
ครับ อืม
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากมีค่ะ เพราะว่า
อ่ะ
รับจ้างทั่วไปเนี่ยมีมั่งไม่มีมั่งอะค่ะ ไม่พอกินนะคะ
ครับ
ก็
และพอตั้งกลุ่มทำกันอะไรกันบ้างได้บ้าง
ค่ะ พอพอไปรษณีย์ถามนะคะ
ครับ
อีกสักครู่ใหญ่สักพักใหญ่ทางไปรษณีย์ได้นำได้นำเอ่อวิทยากรนะคะ มาเข้ามาอบรมอะค่ะ
ฮะ
ทางทางกลุ่มทางกลุ่มสตรีแม่บ้าน ให้ให้กับกลุ่มห้วยบักหลำอะค่ะ ตอนแรกทางไปรษณีย์ยังคิดว่าทางทางกลุ่มจะทำไม่ได้
ฮะ
แต่พอเข้ามาสักพักหนึ่งทางกลุ่มเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ยอมทิ้งกันนะคะ ยังเหนียวแน่นอยู่ แต่ก่อนทางกลุ่มก็เคยทำนะคะ มาทำกลุ่มมาหลายอย่างอยู่ แต่หน่วยงานแบบ ไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องอะค่ะ กลุ่มก็เลยไปไม่รอด
ครับ ฮะ
พอทางไปรษณีย์เข้าค่ะ
แล้วครั้งนี้ทำมานานเท่าไหร่แล้วครับคุณกมลชนกครับต่อเนื่องไหม
ไปรษณีย์เนี่ยค่ะ เข้ามาหนึ่งปีแล้วค่ะ ปีหก
ครับ
หกสองค่ะ เข้ามาฝึกอบรมอะค่ะ
ครับผม และตอนนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับคุณกมลชนกครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามาช่วย จะมามาค้นหาอาชีพเรื่องสนใจอยากทำอะไรสร้างรายได้ให้กับชุมชน การค้าขายสร้างแบรนด์อะไรเป็นที่ปรึกษาให้กลุ่มค่ะ
ครับ
ไม่เคยทอดทิ้งกลุ่มอะค่ะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านจากที่เคยท้อนะคะ ไม่มีอาชีพ เริ่มมีเริ่มมีกำลังใจต่อสู้ เพราะว่า กลุ่มอื่นเข้ามาแล้วมามาแล้วก็ไม่ต่อเนื่องอะค่ะพอไปรษณีย์เข้ามาเนี่ย
ครับ
ทางไปรษณีย์ไม่เคยทิ้งกลุ่มอะค่ะแบบจะคอยโทรจะคอยปรึกษาให้คำแนะนำให้กำลังใจตลอดอะค่ะ
ครับ
ตอนแรกๆก็
แล้วทำอ่ะ เชิญต่อเลยครับ
ตอนแรกๆค่ะค่ะตอนแรกๆกลุ่มอะ ที่เข้ามาอบรมนะคะแบบ เงินทุนก็ไม่ค่อยมีอะค่ะแบบ
ครับ
แบบไม่ค่อยสำเร็จ ไปรษณีย์ก็ยังเข้ามาอีกอะค่ะไม่ทิ้งเลย
อืม
ค่ะ
ครับ แล้วทำไมถึงเลือกปลาส้มล่ะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยากจะทำ
ก็คำแนะนำจากไปรษณีย์อีกนั่นแหละค่ะบอกว่า ทางตอนแรกๆเห็นเห็นกลุ่มทางไอ้ ขอนแก่นนะคะเพื่อนทำสำเร็จมา
อ่ะ
เป็นวิทยากรที่เอามาอบรมนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
อยากสนใจไหมอะไรเงี้ยทำแนะนำมาค่ะจากทำค่ะเพราะว่าไม่มีอาชีพอะไรให้เลือกแล้วเพราะว่า ทางกลุ่มเราไม่มีอาชีพอะค่ะ
ฮะ แล้วเราจะหาปลาง่ายไหมที่ห้วยหมากหลำนี่
มันเป็นหมู่บ้านข้างเคียงก็มีบ่อของชุมชนนะคะ ก็เอาตามชุมชนเป็นบ่อธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ
ม
เราต้อีงเอาหาปลามาแล้วทำยังไงเพื่อจะเป็นสินค้าเนี่ยครับ คุณกมลชนกครับ
ปลาเนี่ยค่ะเราก็ติดต่อตามชาวบ้านบางบ่อมีมีน้อยก็สะสมน้อยห้าโลสิบโลก็สะสมกันนะคะ
ครับ แล้วเราต้องมาทำยังไงบ้าง
ในตำบลเนี่ยค่ะเราเราเราวิ่งตามในตำบลเป็นเป็นรายได้เฉลี่ยในในตำบลของเราอะค่ะ
พอซื้อปลามาเสร็จต้องมาทำเป็นส้มก่อน ปลาส้มก่อนใช่ไหม
ซื้อปลามาแล้วก็มา ทำความสะอาดอะค่ะก็มาหมักเกลือหมัก
ครับ
เนี่ยค่ะถึงจะมาเป็นปลาส้มได้
ยากไหมถ้าพูดถึงคนไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยครับ
ยากค่ะตอนที่มาทำใหม่ๆก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ค่ะ สองเดือนค่ะ
ฮะ
ยาก แต่ไปรษณีย์ก็ยังอุดหนุนอยู่ก็เลยต้องทำต่อ
แล้วมีหนำซ้ำยังต้อง คือนอกจากทำปลาส้มยากแล้วยังต้องทำให้อร่อยด้วยใช่ไหมคุณกมลชนก
ใช่ค่ะลองผิดลองถูกสองเดือนนะคะต้อง สุดๆเลยค่ะ <laughs> เสียมั่งอะค่ะตอนสองเดือนแรก
แล้ว สรุปว่าต้องมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
เคล็ดลับเนี่ยค่ะเราต้องแช่เกลือให้ได้หมัก
อืม
ขยำให้เข้าเนื้อเข้าหนังให้ได้อะค่ะ
ครับ
เราต้องหมักเกลือสามชั่วโมง หมักเกลือสามชั่วโมงแล้วต้องมาล้างน้ำอีกสี่น้ำถึงห้าน้ำอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วเราก็มาแช่น้ำซาวข้าวอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
พอ
แล้วเราฮะ
พอเอาออก พอออกจากน้ำซาวข้าวเราก็มาล้างอีกสองน้ำค่ะ
ครับ
ล้างอีกสองน้ำเราก็มา
เรามีสมาชิก ของกลุ่มมาช่วยกันทำได้กี่คนล่ะครับ คุณกมลชนกครับ
ที่เป็นกลุ่มสมาชิกมีสามสิบสองคนแต่สมาชิกที่มาทำร่วมกันตอนนี้มีอยู่เก้าคนค่ะ
อ๋อ แล้วที่เหลือเขา ถือว่าช่วยกันในในด้านไหนบ้าง
ผู้ถือหุ้นด้วยค่ะ
อ๋อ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 
รวมทั้งหมดสามสิบสองคนค่ะรวมผู้ถือหุ้น แต่ที่เหลือก็มีส่วนเล็กส่วนน้อยกับบางทีก็วิ่งหาปลาให้ทำติดต่อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กลุ่มสมาชิกหุ้นนะคะ
ฮ่าฮ่า แล้ว
บ้านนี้มีปลานะ
พอเราทำออกมา อะไรนะครับ
หุ้นนะคะสมาชิกผู้ถือหุ้นนะคะบางบางคนก็
ครับเข้าใจครับ
ก็แนะนำเรื่องปลาบ้านนี้มีปลาบ่อนี้มีปลาเพื่อนจะเอาขึ้นอะไรจะเอาไหมอะไรช่วยจะติดต่อด้านนี้ค่ะ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า พอได้ปลาส้มที่ผ่านการ ได้บทเรียนทำมาอย่างยากลำบากแล้วเราขายยังไงล่ะครับคุณกมลชนกครับ
การขายนี่ตอนแรกก็ เป็น เป็นไปรษณีย์ค่ะ
ครับ
ในไปรษณีย์นี่จะจะผ่าน เฟซบุ๊ก ในในในไปรษณีย์
ครับ
โดยตรงเลยนะคะสั่งซื้อโดยตรงคือกลุ่มของไปรษณีย์เลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วขายออนไลน์ค่ะ
ฮ่า เราก็ต้องเปิดเพจ Facebook ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
เฟซบุ๊กของกลุ่มมีค่ะเป็นปลาส้มสุกหล่ำค่ะ
ครับผม ครับผม แล้วถือว่าขายได้ดีไหมคุณกมลชนก
สำหรับในชุมชนก็ถือว่าดีแล้วนะคะแต่อยากให้ดียิ่งยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ
ตอนนี้คนที่มาช่วยกันทำเนี่ยเขาได้รายได้ดีกว่าเดิมเยอะไหมล่ะ
ก็เริ่มมีค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆเราก็ยังยังลองผิดลองถูกนะคะก็เริ่มจากเข้าที่เข้าทางอะค่ะ
ฮ่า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  สามารถจะทำต่อเนื่องได้มั่นคงอยู่ไหมครับคุณกมลชนกครับ
มั่นคงค่ะ
อืมตอนนี้เราผลิตออกมา ต่ออาทิตย์ต่อเดือนนี่มากน้อยขนาดไหนแล้วครับปลาส้มแบรนด์สุขหล่ำเนี่ยครับ
ช่วงนี้ยังสามร้อยแพ็คต่อเดือนอยู่ค่ะเพราะว่าไปรษณีย์ยังปรับระบบ เพิ่งจะหยุดแล้วจะเริ่มวันจันทร์เนี้ยค่ะ เพราะว่าออเดอร์วันจันทร์ว่าจะหกร้อยแพ็คแล้วค่ะ
ฮะ
จากสามร้อยจะ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ เพราะว่าร้อยแพ็คสองร้อยแพ็คเริ่มขยับขึ้นมา แล้ววันจันทร์เนี้ยจะเปิดระบบให้เพราะว่าตอนแรกๆทางกลุ่มยังยังไม่ได้ผ่านอย.ค่ะทางไปรษณีย์นี่ช่วยช่วยเรื่องอย.ช่วย
อ๋อ
แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเพิ่งจะผ่านอย.มาแล้วทีนี้
และ ครับ
ยังจะ กำลังจะเข้าระบบอะค่ะวันจันทร์เนี้ย เห็นเห็นออเดอร์นะคะบอกว่าหกร้อยแพ็คอะค่ะ
แล้ว เราขายแพ็คละกี่บาทครับ
หกสิบห้าบาทนี่ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็ร้อยยี่สิบบาทห้าร้อยกรัมค่ะ
อ๋อ อ๋อมีหกสิบห้าบาทกับร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ
แล้วเราทำเต็มที่เลยเราจะทำได้เดือนละ หกร้อยแพ็คหรือว่าจะได้มากหรือน้อยกว่านั้นล่ะครับคุณกมลชนกครับ
คาดหวังอยากให้ได้มากกว่าหกร้อยค่ะ
อ๋อ หมายถึงคนทำกันเก้าคนนี่แรงพอกันไหม
พอก็ต้องพอค่ะ
แรงงาน
ต้องสู้ค่ะ สู้ เพราะว่า
แล้วจะมีคนอื่นมาเป็นคนทำงานเพิ่มขึ้นด้วยไหมคุณกมลชนก
คิดว่าจะมีเข้ามาอยู่ค่ะ
อ๋อดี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 
เพราะว่าอยากให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีมีส่วนร่วมกันให้เยอะๆอะค่ะ
ครับผม ที่คุณกมลชนกในฐานะประธานวิสาหกิจชุมชนทำงานเรื่องนี้มานี่ อะไรเป็นความยากลำบากที่ต้องต่อสู้จึงจะผ่านมาได้บ้างครับคุณกมลชนกครับ
ที่ต่อสู้มาเนี่ยนะคะก็ ทุกด้านเลยค่ะ แล้วก็มีมีทางไปรษณีย์ให้คำแนะนำเพราะว่าที่บ้านนะคะความรู้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ฮะ
การตลาดก็ไม่รู้สูตรหลักอะไรต้องมาลองผิดลองถูกใหม่หมด
อืม
คิดว่าลำบากลำบากทุกข้อค่ะ
ฮะ อืม
แต่ทางไปรษณีย์จะคอยแนะนำทีละข้อทีละข้อทีละขั้นตอนทีละ
และตอน
จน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 ได้มาปีหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย
ทำมาปีหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปรษณีย์เขามีโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข ก็ลงตัวกับ ปลาส้มแบรนด์สุขหล่ำพอดีเลยนะคุณกมลชนกเนาะ
ค่ะ
ตอนที่คิดตั้งชื่อนี่คิดกันยังไงบ้าง
ก็ตามภาษาบ้านนอกค่ะคิดคิดไม่ถูกค่ะก็เลยทางไปรษณีย์อะไร บ้านห้วยหมากหลำทำไมเอาอะไรมาใส่ดีนะมันจะเป็น ไอ้ คิดหลายๆคนนะร่วมกันนะคะทางไปรษณีย์ทางกลุ่มด้วยอะค่ะ
ฮะ
สุขไปรษณีย์ไปรษณีย์เพิ่มสุขก็มีแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ฮะ
มีบ้านห้วยหมากหลำก็ไปรษณีย์ ไปรษณีย์สุขหลำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาชื่อนี้เลยค่ะไปรษณีย์ก็เลยเอาชื่อนี้เลย
อืม ก่อนหน้านี้คุณกมลชนกเองนี่ทำมาหากินทำอะไรอะครับ
ก็รับจ้างทั่วไปอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้การรับจ้างมันไม่ค่อย มีแล้ว
ลักษณะที่บอกว่ารับจ้างทั่วไปนี่ทำอะไรบ้างครับยกตัวอย่าง
ก็มีตัดอ้อยก่อสร้างอะค่ะตัดอ้อยแล้วก่อสร้าง
อ๋อ
เพราะว่าที่ดินที่ที่บ้านนี้ไม่มีที่ดินทำกินเลยค่ะ
ฮะฮะ ครับ
แม้แต่หลังคาเดียวไม่มีที่ดินทำกินเลยค่ะ
อืม ที่หมู่บ้านนี้มีประมาณกี่หลังคาเรือนครับ
ตามทะเบียนราษฎร์มีแปดสิบสองค่ะแต่อยู่จริงประมาณหกสิบค่ะ
อ๋อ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  แล้วพอเราทำงานแบบนี้ได้นี่มีบ้านใกล้เรือนเคียงตำบลอื่นๆที่เขารู้ข่าว เขาเอาไปเป็นตัวอย่างทำงานแบบนี้บ้างไหม
เพื่อนก็เข้ามาดูนะคะบ้านใหญ่ค่ะแต่แต่หน่วยงานเนี่ยเขาจะมาสนับสนุนบ้านใหญ่มากเพราะว่าบ้านบ้านใหญ่นะเขาเป็นกลุ่มที่สำเร็จแล้วก็มี
มีบ้างไหม อ๋อ
ค่ะแต่เป็นคนละกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มทอผ้า
ครับ อ๋อ
กลุ่มอย่างอื่นนะคะ
อ๋ออ๋อ แถวนั้นที่ทำปลาส้มยังมีอยู่กลุ่มเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วบ้านใหญ่ก็เข้ามามีส่วนร่วมที่ว่าเอาเด็กนักเรียนมาเรียนอยู่ที่นี่ก็มีอะค่ะสามคน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็ดีก็ดีก็ดี
เอาเด็กเข้ามาเรียนที่ตชดนี่ค่ะสามคนมาเรียนอยู่ที่นี่ประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ก็คงจะสามารถทำอาชีพ เรื่องของปลาส้มต่อเนื่องกันได้อีก ยังไม่จบไปไม่ท้อแท้ง่ายๆใช่ไหมครับคุณกมลชนกครับ
ไม่ท้อค่ะเพราะว่ามีกำลังใจที่ใหญ่อยู่ก็คือไปรษณีย์ไทยค่ะ
ครับผม ครับผม ถ้า ท่านผู้ใดสนใจ อยากจะรู้รายละเอียดอยากจะติดต่อในการสั่งซื้อ ปลาส้มแบรนด์สุขหล่ำก็เข้าไปที่ หน้าเพจ Facebook ชื่อว่า
ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะครับ
ปลาส้ม ปลาส้มสุกหล่ำค่ะ
ชื่อเพจ Facebook ก็คือปลาส้มสุกหล่ำนะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นงานที่ดี และก็ช่วยกันในชุมชน ให้มีรายได้กันได้เป็นประจำด้วยนะครับคุณกมลชนกครับ
ค่ะก็อยากให้ท่านช่วยนะคะ
ครับ
ช่วยอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะฝากความหวังไว้ด้วยนะคะท่านคะ
ครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับ
กลุ่มเล็กๆเพิ่งเริ่มต้นนะคะเพิ่งเริ่มต้น ช่วยกลุ่มเริ่มต้นนะคะท่าน
ขอบคุณนะครับคุณกมลชนกครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณกมลชนกช่วยนาประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านห้วยหมากหล่ำจังหวัดอุดรธานี ปลาส้มแบรนด์สุขหล่ำ ของดีบ้านห้วยหมากหล่ำจังหวัดอุดรธานี
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ในช่วงหน้าสภาความคิด สนทนากับคุณสมบูรณ์คำแหง ประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน หรือกปอพช ในเรื่อง ตระหนักรู้การเมืองไทย จากการเลือกสว เราอาจจะต้องช่วยกันคิดว่ามีอะไรที่เราจะช่วยกันให้เกิดการตระหนักรู้กันได้มากขึ้น มีอะไรที่จะช่วยกันคนละไม้คนละมือที่จะทำให้การเมืองบ้านเรานั้นไปไกลกว่าเดินย่ำวนอยู่กับที่ หลังจากพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
สภาความคิด